ชีวิตคันคอยดังเรือน้อยยังไม่ถึงฝั่ง ดิ้นรนหาทางสร้างฝัน บนเส้นทางของศิลปิน ด้วยความลำเค็ญจึงเป็นพลังให้ดิ้น เอาเสียงแลกเงินทำกิน เลี้ยงชีวิตให้พอประทัง
เพื่อนๆครับเพื่อนๆที่เป็นแฟนคลับของยูกิเพ็ญผกานะครับอยากจะรู้ไหมครับว่าชีวิตของยูกิเพ็ญผกาเนี่ยการหมอลำชีวิตต้องสู้ของยูกิเพ็ญผกาเนี่ยมันเรียกว่าดำเนินยังไง แล้วก็ต้องต่อสู้อะไรบ้างครับ
วันนี้ไม่ตัวดำ
ไม่ดำค่ะเพราะว่าวันนี้ โอ๊ยมาบอกดีกว่า ไป ต้องไปดูในกลุ่มนะคะ ไม่บอกค่ะ แต่ว่ากัน โอ้ยล้มดันบอก <laughs> ล้มดันขี้กินยังฮื้อมือนี่ไหมแต่ว่า
นี่ก็จอ
แต่ว่า วันนี้ก็ยังคงคอนเซปต์
หิวปะเวลาหิวปะ เซเว่นเขาเปิดปะวะ
บอก
บ่เปิดหรอก เซเว่นเขาเปิดต้อนรับเขาปะ
ต้อนรับแล้ว
และชมนะครับว่า
โกโกวาคิมิซูนิดา
เบื้องหลังความสวยงามของน้องยูกิครับกับการเมคอัพช่างสไตลิสต์ของยูกิเนี่ยคือใครนะครับ
วันนี้ต้องมีการเปลี่ยน เมคอัพภายในยี่สิบวิ
อันนั้นลงคลิปไปแล้ว
แม่นบ่
อันลงคลิปไปแล้ว
นี่ตนแม่ค่ะ ยันลงไง มันเป็นแบบมันจ่อกันโพดไหมคะ ถ้ามีดนตรีคันมีดนตรีจักหนึ่งนาทีจั่งซี้ไหมคะยังยังสิพอหยวนหยวนได้แต่ว่าอันนี้คือยี่สิบวิต้องใส่ทั้งวิกใหม่ต้องแต่งหน้าใหม่ภายในยี่สิบวินาที พี่น้องท่าเบิ่งในกลุ่มเด้อค่ะ กับโชว์รอพี่ที่ป่าช้านะคะ
ไม่ต้องใส่ไม่ไป เอาฮันนี่เอายังเอาบองไม่ลูกไผ่นอกคือมาสวยเทละนางบางงามเทละน้องเทละน้องแล้วมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอซ้ำอายเอาบอมักบอเอาไหมเอาเป่าผิวก็เอาสูงเงาอาดลาดปาดโทษปาดแล้วไปตาอ่อนซอนสะพอเห็นปันไปยังละอ่อนเห็นแต่น้อยสิขอดุมเมืองก่อนเห็นแต่น้อยสิขอดุมเมืองก่อนเดี๋ยวนี้งามงอนละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปมีมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอสบายเอาได้บ่ละนางเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปเราจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องสิบ่ได้สมองพี่จะพาไปเที่ยวทางน้องคนเดียวพอเที่ยวใส่ก็ได้หัวใจอายแม่นแน่นอนนั่นละนาพี่นวลในนี่นานั่นนาพี่นวลในนี่นาพี่ขอสัญญาจริงแท้พี่ขอสัญญาจริงแท้ ฮักจริงแท้ ขอเสียงคนโสดหน้าเวทีนะครับ
โสดแบบนี้ผัวมาเที่ยวขอเสียง
<laughs> ขอบคุณครับผมขอบคุณครับพี่แม่ครับ เอาฮันนี่เอายังเอาบอมเป็นลูกไผ่นอกขึ้นมาสวยเทละนางบางงามเทละน้องเทละน้องแล้วมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอซ้ำอายเอาบอมักบอเอาไหมเอาเปล่าผิวก็เอาสูงเงาอาดลาดปาดโอ้ปาดแล้วเป็นตาอ่อนซ้อนสมเห็นปัทยังละอ่อนเห็นแต่น้อยสิขอดมเมืองก่อนเห็นแต่น้อยสิขอดมเมืองก่อนเดี๋ยวนี้งามงอนละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปมีมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอสบายเอาได้บอละนางเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปเราจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บอละน้องไปน้ำพี่บอละน้องสิบ่ได้สมองพี่สิพาไปเที่ยวหักน้องคนเดียวพอเที่ยวใส่กะได้หัวใจอายแม่นแน่นอนนั่นละนาพี่นวลในนี่นาละนาพี่นวลในนี่นาพี่ขอสัญญาจริงแท้พี่ขอสัญญาจริงแท้ ฮักจริงแท้ ขอบคุณครับผม ครับ ครับผม ได้ครับพี่แม่ครับ เอามวนกันต่อครับพี่น้องครับ
เห็นไหมครับว่าน้องยูกิเพ็ญผกานี่นะครับเรียกว่าในการปรับตัวครับที่จะเป็นชีวิตหมอลำเนี่ยต้องทำตัวยังไง แล้วก็น่ารักแค่ไหนกับการซ้อม การไปฝึกฝนนะครับ การเตรียมตัวทุกอย่างในการก่อนจะขึ้นเวทีนะครับ
แหล่ค่ะ แม่แม่มาร์คกับพี่เฟิร์สรับบทหนักมากค่ะวันนี้
หน้าที่หน้าที่สาม
หน้าที่สาม หน้าที่สามแล้วก็จะมีหน้าที่สี่อีก
แล้วจะหน้าหน้าที่สี่
แต่ไหนมือถ้าได้เป็นหนาฟิวหนาสวยดิสวยไป แต่
มีมีแล้วว่าตอนจบจะมีฟิวหน้าสวย
บ้าจะได้ที่ท่านสั่ง มีฟิวหนาสวย ว้าวอ่ะ ว้าวอ่ะ
ค่อยไม่น่าเกลียด
อ๋ออันนี้ชุดขึ้นคอนเสิร์ตใช่ไหม
เอ่อเติมหน้าไปแล้วนิดนึงค่ะไม่ spoil นิดเดียวพอนะคะเติมหน้าแล้วนะคะ รอพี่ที่ป่าช้าชุดนี้นะคะ
อย่าเหยียบมันโซนนั้นนี่จะของเด้อ เตะออกเองใช่ไหมวันนี้ใส่ส้นสูงไม่ได้ค่ะ
ใส่ไม่ได้ค่ะเพราะเรามีเวลาเปลี่ยนแค่ยี่สิบวิ
แล้วเราก็มาดูกันค่ะความสามารถของช่าง ในการเติมหน้าผีภายในยี่สิบวินาที คิดหนักแล้วบัดนะ
ไม่ได้เกิดมาเป็นช่างแล้วเราต้องสู้ ขึ้นหลังเสือแล้วมันลงยาก
เดี๋ยว นั่นเดี๋ยวแม่เขาเข้าที่เตรียมไปหาให้ได้โอเคป่ะแล้วก็เขาเรามาตอบก็ดีสุดแต่ที่ลองเพลงต่อไปขอเวลาแป๊บนึงนะอาจารย์ใช่แล้ว
เอามันก็สิจืดตัวมันต้องรอเพลงผู้เดียวก่อน
ตอนนี้ก็มาชมนะครับความสามารถของน้องยูกิเพ็ญการครับที่เรียกว่าหลังจากที่แต่งองค์ทรงเครื่องทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับสวยงามแล้วก็เตรียมขึ้นเวทีในการไลฟ์กลุ่มปิดเมื่อครั้งที่การเขาที่ผ่านมานะครับ น่ารักมีความสามารถมากๆในการที่จะแสดงต่างและน้องยูกิก็เตรียมตัวทุกครั้งกับการไลฟ์กลุ่มปิดทุกครั้งครั้งหน้าสิบน้องยูกิก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับแต่ตอนนี้เรามาดูนะครับว่าการไลฟ์ของกลุ่มปิดนะครับเมื่อครั้งสามเก้าที่น้องยูกิร้องเพลงคู่กับนกพงศกรนั้นมันน่ารักแค่ไหน
ไอ้ไอ้ปากว่าบ้านก็เป็นจังอายใช่เอาอย่างแต่มาหวานคงเบาคุยอยู่บาดใจนั้นอยากก็จริงเห็นผู้หญิงคือน้องยังไม่บอกที่ละน้องไอ้ว่าคันแม่นว่าสลาสองคนเฮาได้ห่วมจากทางน้องก็ว่า ยัง อายลูก อยากได้ผู้หญิง อยากบ่จะบ่แท้แท้อยากบ่ดูแล ซอยหน้าซอยตา ปากน้องเคยบอกที่น้องอยากขอให้อายนั้นทำเด้อ ไอ้ไอ้ป่าเพื่อนบ้านกันละแม่นใจอายใช่เอ้ยอย่าแต่มาว่าความเบาคุยผิวปากแต่ใจนั้นยอดบ่จริงเห็นผู้หญิงคือน้องยังมาบอกดิละน้อยอายว่าท่านแม่นว่าชนะสองคนน้อยห่วงอีสานข้างน้องบ่ว่ายัง ไอ้ เด้อ ผู้เดียว อยากต่อเจ็บบ่แท้ อยากต่อดูแล สบตาสบตา ได้บอกแต่น้องอยากขอ ให้อาย
โอ้โหป้าจวดดีดนตรีสด
จวดค่ะ
จวดวะ
จวดค่ะ
เคมีนี้ตรงกันมากความน่ารักของน้องยูกิเพ็ญผกากับนกพงศกรนี้เรียกว่าเข้ากันมากๆเลยนะครับหากเพื่อนๆครับชอบคู่นี้ครับ เอ็น วาย ของนกพงศกรกับยูกิเพ็ญผกาอย่าลืมครับชมกลุ่มปิดไลฟ์กลุ่มปิดนะครับที่จะมีทุกสัปดาห์นะครับทางกลุ่มปิดของนกพงศกรครับเข้าไปซื้อบัตรนะครับแล้วก็จองปลอลิงก์เข้าไปดูได้ให้กำลังใจกับนกพงศกรและยูกิเพ็ญผกาในการทำไลฟ์กลุ่มปิดให้แฟนๆได้เข้ามาดูอีกครับชมการแสดงของไลฟ์กลุ่ม ของนกยูกิบางส่วนนะครับ
ขอพี่ยาย่านะครับ แล้วก็ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับ แม่พรแม่พานะครับ แล้วก็พี่อุ้ม ยู เอส เอ นะครับผมแม่แอน ยู เอส เอ นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ แม่แม่ของน้องยูกิเป็นประกาศขอนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ขอให้พี่พี่แม่แม่ๆนะครับผมที่มอบมาได้ออนไลน์ศิลปินทุกชีวิตบนเวทีนี้ครับจงมีแต่ความสุขความเจริญครับร่ำรวยกันทอง
มื่นชื่นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการขอบคุณสำหรับ เอ็น วาย นะคะ แม่อุ้มก็ดูแลเช่นเคยนะคะ ขอบคุณมาเลยจากแม่อุ้มที่ อ่าทำให้มามิตูด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณ ทุกๆบ้านทุกๆแก๊งนะคะ ขอบคุณ คุณแม่ฮักจากน้องยูกิยูเอสเอด้วยนะคะ ขอบคุณ พี่จากยิ้มนะคะสพแบงน้อยขอบคุณ แม่น้อง คัปเปอร์นะคะแม่น้องคัปเปอร์นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจค่ะ ค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ เออ เออ เออ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับนะคะกำลังใจที่มอบให้ทุกๆไลฟ์บ่ว่าจะเป็นไลฟ์ที่คลิปนี้พร้อมนะคะ
เห็นไหมครับว่าได้ชมไลฟ์กลุ่มปิดของ นกพงศกรและยูกิเพ็ญการกับหมอลำเสียงวิหคแล้ว เกิดความประทับใจเกิดความรักความชอบคู่นี้นะครับอย่าลืมครับเข้าไปรอชมนะครับไลฟ์กลุ่มปิดครั้งที่ สี่สิบ ซื้อบัตรได้เลยนะครับได้ชมคู่นี้ก่อนใครได้เห็นก่อนใครอินก่อนได้ฟินก่อนใครและมีความสุขก่อนใครๆนะครับหากเพื่อนๆรักชอบนะครับเรื่องราวของนกพงศกรและยูกิเพ็ญการครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องมันตามูดี้นะครับและมันตามูดี้จึงนำเรื่องราวของนกพงศกรและยูกิเพ็ญผกามาฝากเพื่อนๆที่ช่องนี้ครับวันนี้มันตามูดี้ไปก่อนครับสวัสดีครับเพื่อนครับ
Wow.